สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่อีกหนึ่งซีรีส์การเรียนรู้ด้านการวางแผนการเงินส่วนบุคคล หรือว่าด้าน Personal Finance นะครับ ซีรีส์นี้มีชื่อว่าการลงทุนผ่านกองทุนรวม หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษตั้งไว้เก๋ๆนะครับว่า Mutual Fund Investment นะครับในตอนแรกนี้นะครับเราก็จะคุยกันเบาๆเกี่ยวกับว่ากองทุนรวมมันคืออะไรนะครับทำความรู้จักกับมันในเบื้องต้น ว่าทำไมภาครัฐก็ตาม หรือว่าตัวผมเองก็ตามเนี่ยก็ถึงอยากให้คนมาลองเริ่มลงทุนผ่านกองทุนรวมดูก่อนนะครับหรือกระทั่งท่านใดที่มีประสบการณ์การลงทุนแล้วเนี่ยบางครั้งกองทุนรวมก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกัน บางทีอาจจะดีกว่าเราลงทุนเองนะครับก็แต่ก่อนอื่นเนี่ยลองดูก่อนครับว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเรามากันถึงไหนแล้วนะครับผมจะขอทวน investment roadmap ที่เคยพูดถึงไปในซีรีส์ก่อนๆหน้านะครับว่าการจะลงทุนได้สำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่ามี 3 องค์ประกอบนะครับที่เราต้องรู้นะครับองค์ประกอบแรกเนี่ยก็คือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ investment asset หรือว่าสินทรัพย์ลงทุนนะครับซึ่งซีรีส์ก่อนหน้าเนี่ยเราได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างเช่นหุ้นมีความเสี่ยงยังไงมีผลตอบแทนยังไงศักยภาพของมันแค่ไหน จุดเด่นข้อสังเกตจุดด้อยมีอะไรที่เราต้องรู้นะครับพอรู้เรื่องสินทรัพย์ลงทุนแล้วเนี่ยขั้นต่อมาก็คือเราต้องรู้เรื่องของ investment vehicle คือเครื่องมือที่จะลงทุนนะครับ vehicle เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือยานพาหนะนะครับการลงทุนเนี่ยเมื่อเราเข้าใจเรื่องของสินทรัพย์แล้วเนี่ยทางเลือกหนึ่งก็คือไปลงทุนตรงๆนะครับไปซื้อหุ้นเองไปซื้อตราสารหนี้เองหรืออีกทางหนึ่งก็คือหารถนะครับโบกรถไปนะครับ Mutual Fund หรือว่ากองทุนรวมเนี่ยก็เป็น vehicle ด้านการลงทุนแบบหนึ่งนะครับเราอยากจะไป enjoy ผลตอบแทนจากสินทรัพย์ไหนเราก็เลือกกองทุนรวมที่ลงทุนในสินทรัพย์นั้นนะครับก็เหมือนกับเราจะเดินทางไปภาคเหนือไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขึ้นรถทัวร์ ที่จะไปเชียงใหม่ก็แค่ จองตั๋วขึ้นรถทัวร์นั้นก็ไปนะครับแต่ถ้าขึ้นรถผิดมันก็พาไปอีกที่หนึ่งนะครับกองทุนรวมก็เหมือนกันมีหลากหลายประเภทเลือกผิดก็ไปคนละที่เลยนะครับ พอดูเรื่องกองทุนแล้วเนี่ยซึ่งอยู่ในซีรีส์นี้นะครับขั้นต่อไปเนี่ยก็คือต้องไปเรียนรู้ถึงเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนหรือว่าเทคนิควิธีการต่างๆว่าเราจะสามารถใช้เครื่องมือต่างๆยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็ตอบโจทย์ตอบเป้าหมายของเรานะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นกลางนี้นะครับก็ลองดูกันครับว่ากองทุนรวมคืออะไรนะครับคอนเซปต์คร่าวๆของกองทุนรวมเนี่ยกองทุนมันก็เป็นเหมือนเงินนะครับคำว่ารวมก็คือการที่เอาเงินมารวมๆกันนะครับลองดูชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ย fund นี่คือกองทุนนะครับ mutual ก็คือเอามาร่วมกันนะครับคอนเซปต์ของกองทุนรวมเนี่ยก็เกิดจากการที่เนี่ยครับมีคนเล็กๆจำนวนมากนะครับอาจจะบอกว่าเป็นคนทั่วไปเป็นรายย่อยเป็นประชาชนเป็นเราเป็นเพื่อนของเราเป็นครอบครัว ก็เป็นคนเล็กๆเนี่ยครับที่มีเงินออมมีเงินที่อยากจะลงทุนนะครับแต่ว่า ด้วยข้อจำกัดต่างๆทั้งด้วยความรู้ทั้งด้วยขนาดเงินที่เล็กอะไรก็ตามเนี่ยมันส่งผลให้การจะไปลงทุนเองมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับก็เกิดธุรกิจการจัดการลงทุนขึ้นมาเราเรียกว่า investment management industry นะครับเป็นธุรกิจที่เอาไว้เนี่ยใครมีเงินเอาเงินมากองให้เราสิเดี๋ยวเราจะไปจัดการให้นะครับกองทุนรวมเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีเงินเยอะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการขายให้กับ รายย่อยจำนวนมากๆดังนั้นแต่ละคนมีเงินแค่หลักพันหลักหมื่นเนี่ยก็เอามากองรวมกันมันก็อาจจะกลายเป็นหลักล้านร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านได้นะครับกองทุนใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยไซส์แสนล้านนี่ก็มีให้เห็นหลายกองเลยทีเดียว นะครับพอเงินมารวมกันแล้วเนี่ย เงินที่ใหญ่เนี่ยก็จะสามารถเอาไปจ้างผู้จัดการกองทุนหรือว่า Fund Manager นะครับมาช่วยบริหารจัดการเงินลงทุนนั้นได้นะครับซึ่ง มันก็มีข้อดีหลายอย่างของกองทุนรวมนะครับผมจะขอให้ภาพรวมก่อนว่ามีข้อดีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราเจาะลงไปดูเป็นตัวที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างแรกเลยผมไล่จากวงกลมตัวบนสุดนี้นะครับก็คือเรื่องของความเชี่ยวชาญก็ได้พูดไปแล้วคือเรื่องของผู้จัดการกองทุนนะครับว่า Fund Manager หรือผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้มีทักษะเฉพาะด้านมาบริหารให้ผมเชื่อว่าก็น่าจะดีกว่าการที่ มือใหม่จะไปทำเองนะครับถัดมาก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงยังไงอย่างปกติเนี่ยเวลาเราลงทุนเนี่ยถ้าเงินเราน้อยนะครับ เรามีเงินแค่หลักหมื่นบาทเนี่ยเช่นเราจะไปซื้อหุ้นเนี่ยเราอาจจะซื้อหุ้นได้ไม่กี่ตัวนะครับถ้าหุ้นตัวนั้นมีปัญหาเนี่ยก็ถือว่าเงินก้อนนั้นก็เสียหายค่อนข้างหนักนะครับอันนี้คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับเรื่องของทางเลือกที่หลากหลาย กองทุนรวมเนี่ยโอ้มีให้เลือกมากมายนะครับทุกวันนี้อยากจะลงทุนในอะไรมีหมดนะครับจะเป็นหุ้นจะเป็นทองคำจะเป็นน้ำมันนะครับจะเป็นอสังหาริมทรัพย์มีให้เลือกหลากหลายนะครับอย่างที่บอกมันเป็น vehicle เป็นยานพาหนะนะครับเราอยากจะไปที่ไหนเราก็ขึ้นยานพาหนะให้ถูกนะครับใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยนะครับบางกองเริ่มต้นด้วย1,000 บาทก็ลงทุนได้แล้วนะครับ มีประโยชน์ทางสิทธิประโยชน์ทางภาษีหลายด้านเดี๋ยวเราลงรายละเอียดต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมีกลต.นะครับกลต.ก็คือสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ทำหน้าที่กำกับดูแลอยู่นะครับต้องบอกว่า Mutual Fund หรือกองทุนรวมเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะไปบริหารมันยังไงก็ได้นะครับมันมีกฎระเบียบมากมายนะครับมีภาครัฐคอยกำกับดูแลอยู่คล้ายๆกับที่แบงก์ชาติกำกับดูแลธนาคารพาณิชย์นั่นแหละครับกลต.ก็กำกับดูแลบริษัทที่บริหารเงินลงทุนแบบนี้ นะครับดังนั้นโดยรวมอันนี้คือข้อดีของกองทุนรวมนะครับผมจะขอลงในรายละเอียด คร่าวๆในบางเรื่องเพื่อให้เห็นว่า มันดีและน่าจะเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของเงินน้อยก็ลงทุนได้ นะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าสมมุติว่าเรามีเงินเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรเป็นเงินออมหลักพันหลักหมื่นนะครับผมยกตัวอย่างการไปลงทุนเองโดยตรงนะครับสมมุติว่าเราอยากจะลงทุนในหุ้นนะครับจะไปซื้อหุ้นของธนาคารกสิกรไทยหรือว่าชื่อในตลาดหุ้นก็คือ K-Bank นะครับหลักของการลงทุนหุ้นเนี่ย เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราต้องซื้อทีละให้ครบ board lot นะครับ board lot นึงเนี่ยก็คือประมาณ100หุ้นนะครับดังนั้น ก็ต้องไปดูครับว่าหุ้นที่เราซื้อเนี่ยราคาต่อหุ้นนั้นคือเท่าไหร่นะครับอย่างธนาคารกสิกรเนี่ยหุ้น K-Bank เนี่ยราคาต่อหุ้นก็อยู่ประมาณสัก210บาทต่อหุ้นนะครับดังนั้นการจะซื้อให้ครบ board lot ก็คือขั้นต่ำ100หุ้นเนี่ย ก็เอา210คูณ100เข้าไปครับมันก็จะได้ออกมา 21,000 บาทนั่นคือจะซื้อหุ้น1ตัวเนี่ยก็ต้องใช้เงินถึง 21,000 บาทแล้วนะครับ ครั้นอยากจะซื้อมากขึ้นอีกหน่อย ก็ต้องซื้อให้เต็ม board lot อีกครับหมายความว่าก็ต้องซื้อ step ถัดไปก็คือ200หุ้นนะครับ200หุ้นก็เป็นเงิน 40,000 กว่าบาทแล้ว บางทีเรามีเงินออมเพิ่มรายเดือนแค่หลักพันหลัก 2,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับอันนี้คือเรื่องข้อจำกัดของการลงทุนโดยตรงสำหรับคนที่มีเงินน้อยนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นได้แค่กสิกรตัวเดียวเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่2ลองมาใช้กองทุนรวมดูนะครับอย่างกองทุนรวมเนี่ยยกตัวอย่างว่าเอากองทุนรวมที่เลียนแบบดัชนีแล้วกันนะครับเลียนแบบดัชนีหุ้นยกตัวอย่างเช่นเซ็ต50นะครับกองทุนรวมในเซ็ต50ที่ลงทุนในเซ็ต50เนี่ยก็จะไปซื้อหุ้น50ตัวนะครับตามน้ำหนักของหุ้นในดัชนียกตัวอย่างเช่นในดัชนีหุ้นเซ็ต50เนี่ยมีปตท.กลุ่มปตท.อยู่เยอะเงินก็จะถูกแบ่งไปลงปตท.เยอะหน่อยนะครับ มีตัวอื่นๆน้อยลงก็แบ่งไปลงน้อยลงนะครับแต่ว่ากองทุนรวมพวกนี้เราลงทุนขั้นต่ำด้วยเงิน ยกตัวอย่างว่า 1,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับ 1,000 บาทของเราเนี่ยถ้าไปซื้อหุ้นซื้อได้ซื้อกสิกรได้ไม่ถึงซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าลงกองทุน 1,000 บาทเนี่ย 1,000 บาทจะถูกเอาไปรวมกับนักลงทุนคนอื่นๆนะครับแล้วก็สามารถเอาไปซื้อหุ้น50ตัวได้เหมือนกันนะครับดังนั้น ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรเงินน้อยก็ลงทุนได้แล้วก็หุ้นที่ซื้อได้เนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับสมมติว่าเราซื้อหุ้นกสิกรไทยตัวเดียวเนี่ยแล้วถ้าธนาคารกสิกรเป็นอะไรไปหรือมีวิกฤตมีอะไรขึ้นมาแล้วผลกำไรเสียหายเนี่ยเราก็อาจจะขาดทุนได้เยอะนะครับการลงทุนแบบเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยมันก็ให้ความปลอดภัยมากกว่าในแง่ของการกระจายความเสี่ยงนะฮะอันนี้ก็คือประโยชน์ อย่างแรกของกองทุนรวมที่ผมอยากลงรายละเอียดนะครับเงินน้อยก็ลงทุนได้ได้กระจายความเสี่ยงนะครับ อย่างที่2ในคือเรื่องของความเชี่ยวชาญนะครับผมเขียนไว้ว่าน่าจะเชี่ยวชาญกว่าลงทุนเองถามว่าทำไมถึงต้องมีคำว่าน่าจะก็เพราะว่าบางคนลงทุนเองอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่า การลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ได้นะครับเช่นเรามีฝีมือเรามีทักษะเนี่ยอาจจะดีกว่า อีกอย่างก็คือการลงทุนเองเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ต่างๆน้อยนะครับบางทีกองทุนรวม Fund Manager ก็อยากจะลงทุนแบบพิสดารบ้างแหละครับแต่ว่าก็มีกลต.กำกับดูแลอยู่นะครับ เจอหุ้นตัวหนึ่งโอ้โหบอกว่าหุ้นตัวนี้ดีมากเลยอยากจะซื้อเยอะๆนะครับกลต.ก็มีกฎเอาไว้ว่าหุ้น1ตัวจะถือในพอร์ตได้ไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นมันก็ไม่ได้อิสระขนาดนั้นการลงทุนเองอาจจะยืดหยุ่นกว่า แต่เบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ผมเชื่อว่ากองทุนรวมเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวในเรื่องของความเชี่ยวชาญเรื่องของฝีมือแล้วก็ มีความโปร่งใสมีกลต.กำกับดูแลนะครับถามว่าผู้จัดการกองทุนเป็นใครก็ไม่ใช่แบบโอ้โหนายกนายขอมาจากไหนก็จะมาเป็นได้นะครับคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้องสอบผ่านนะครับสอบผ่านไลเซนส์สอบผ่าน ใบอนุญาตเรื่องกฎหมายเรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับเรื่องสอบผ่านนี้ผมเชื่อว่าก็พยายามหน่อยมันก็สอบได้นะครับแต่ว่าตัวที่ยากเนี่ยคือตัวนี้ครับคือต้องมีคุณสมบัติและประสบการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับผมจะพูดถึงตัวที่ เรียกว่า คนที่เรียนด้านการเงินหรือคนที่อยากจะทำอาชีพนี้ต้องไปสอบนะครับก็คือ Certificate ที่ชื่อว่า CFA หรือว่า Chartered Financial Analyst นะครับหรือถ้าเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยก็จะมีอีกชื่อเรียกว่า CISA หรือว่า Certified Investment and Securities Analyst นะครับคนที่จะเป็น fund ได้เนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องผ่านเลเวล1นะครับแต่เลเวล1เนี่ยมันก็ยังไม่พอเพราะว่าถือว่าเป็นเลเวลต้นๆเท่านั้นเองนะครับก็ต้องมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องของการวิเคราะห์หลักทรัพย์เนี่ยในเรื่องของการบริหารเงินลงทุนเนี่ยคือไม่น้อยกว่า2ปีแล้วก็ต้องไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่ทิ้งมานานแล้วนะครับก็คือ2ปีในช่วง5ปีก่อนยื่นคำขอ นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แน่นอนกว่านั้นการที่จะเป็น Fund Manager ได้เนี่ยก็ต้องสอบผ่านได้ถึง CFA Level 3 หรือว่า CISA Level 3 นะครับซึ่ง มันก็เรียกว่า ไม่ใช่ง่ายนะครับสำหรับในไทยเองนะครับเราเพิ่งมี CFA เนี่ย Charter Holder หรือว่าคนที่ได้ CFA เนี่ย ผมอ้างอิงจากข้อมูลของสมาคม CFA Thailand นะครับณสิ้นปี 2013 เนี่ยเราเพิ่งมีอยู่ 308 ท่านเท่านั้นเอง นะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเวลาสอบทีก็จะเหมือนอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่าเหมือนสอบจอหงวนกันเลยทีเดียวนะครับก็คือก่อนจะสอบได้เลเวล1นะครับเลเวลที่2เลเวลที่3นะครับค่าสอบครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยแล้วก็อัตราการผ่านก็ไม่ได้ง่ายดูจากจำนวนนี้ก็รู้นะครับถ้ามันผ่านง่ายเนี่ยคนก็คงได้กันเยอะแล้วนะครับในไทยคนที่มีมากสุดก็จะเป็นธนาคารกลุ่มกสิกรไทยนะครับมี24ท่าน นะครับธนาคารไทยพาณิชย์มี18ท่าน ก็ตามขนาดของสถาบันการเงินนะครับมีภาครัฐก็มีนะครับมีกลต.มี7ท่านผู้กำกับดูแลก็ต้องมีความรู้ก็ไปสอบกันเหมือนกันนะครับ GPF อันนี้คือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.ก็มี6ท่านแบงก์ชาติมี6ท่านอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับเรียกว่าคนที่มา manage ให้เราเนี่ยก็ไม่ใช่แบบ ต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับเขาก็ต้องฝึกฝนต้องพิสูจน์ตัวเองได้ระดับหนึ่งถึงจะมา manage เงินได้ นะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่ดึงดูดให้คนมาลงทุนกองทุนรวมได้มากทีเดียวนั่นคือเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับเรามักจะเห็นสิทธิประโยชน์ตรงนี้ครับเรียกว่าสิทธิประโยชน์ในระดับผู้ถือหน่วยนะครับเช่น เราไปซื้อกองทุนนะครับอีกเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะรู้จักเรื่องของ NAV เนี่ยว่าเวลาเราไปซื้อกองทุนที่ NAV ถูกๆเนี่ยแล้วต่อมากองทุนมันโตขึ้น NAV แพงขึ้นเราไปขายได้กำไรหรือเรียกว่า capital gain เนี่ยส่วนนี้บุคคลธรรมดาก็ไม่ต้องเสียภาษี นะครับ ในส่วนของเงินปันผลนะครับอันนี้ค่อนข้างไม่ค่อยแตกต่างจากตลาดหุ้นมากนักก็คือโดนหักภาษีนะที่จ่าย 10% นะครับแต่ตัวที่ทำให้ กองทุนรวมเนี่ยมีชื่อขึ้นมาก็คือพวกนี้ครับกองทุนประเภทพิเศษเช่นพวก LTF นะครับกองทุนรวมหุ้นระยะยาว RMF กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยที่เงินที่เราซื้อเนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นพูดเร็วๆนะครับใครที่ฐานภาษี 20% ซื้อกองทุนพวกนี้ 10,000 บาท ก็จะเอา 10,000 นะครับไปเป็นค่าลดหย่อนได้แล้วถ้าฐานภาษีเรา 20% ก็เอา 20% คูณ 10,000 บาทเข้าไปมันก็จะประมาณ 2,000 บาทนะครับที่เราจะได้คืน นะครับอันนี้ทำให้คนรู้จักกองทุนรวมกันมากว่าโอ้มันได้ประโยชน์ทางภาษีนะแต่ว่าสิ่งที่คนไม่รู้คือเนี่ยครับ ระดับกองทุนรวมนะครับหมายความว่าพอเงินเข้าไปอยู่ในกองทุนแล้วเนี่ยเวลากองทุนไปลงทุนอะไรนะครับเช่นเอาเงินไปฝาก เอาเงินไปซื้อพันธบัตรเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้อะไรก็ตามเนี่ยกองทุนนะครับก็ได้รับการยกเว้นตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือไม่ต้องเสียภาษีนะครับยกตัวอย่างนะครับ มีพันธบัตรออมทรัพย์นะครับออกมาขายเนี่ย ประกาศดอกเบี้ยไว้ว่าได้ 4% นะฮะถ้ากองทุนไปซื้อนะครับกองทุนจะได้ 4% เต็มๆโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับแต่ถ้าบุคคลธรรมดาเราบอกว่าเอ้ยเราไม่ลงผ่านกองทุนก็ได้เราไปซื้อเองโดยตรงเนี่ย เราก็จะได้ 4% เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นพันธบัตรเนี่ยก็จะต้องโดนหักภาษีไป 15% นะครับดังนั้นแทนที่จะได้ดอกเบี้ย 4% เนี่ยก็ต้องเอาลบออกอีก 15% นะครับมันก็จะได้แค่3กว่าๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือประโยชน์ของกองทุนรวมนะครับในระดับกองก็ได้ พอจะจ่ายคืนให้ผู้ถือหน่วยเนี่ยก็ได้อีกต่อหนึ่ง นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ คือเรื่องของทางเลือกนะครับกองทุนรวมเนี่ยก็จริงๆมีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้ยินหลายๆครั้งว่ากองทุนรวมนั้นเสี่ยงนะครับ เสี่ยงก็เพราะว่าเคยมีคนไปซื้อแล้วมันขาดทุนนะครับความจริงก็คือเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่านโยบายการลงทุนของกองทุนนั้นลงทุนในอะไร นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกองทุนเป็นเพียงยานพาหนะหรือ vehicle เป็นเครื่องมือเท่านั้นนะครับถ้าเครื่องมือนั้นบอกว่าจะเอาไปลงทุนเสี่ยงกองทุนรวมก็เสี่ยง นะครับถ้าเครื่องมือหรือกองทุนนั้นเนี่ยบอกว่าจะเอาไปลงทุนไม่เสี่ยงกองทุนรวมก็ ก็จะไม่เสี่ยงตามไปด้วยนะครับถามว่าทางเลือกเรามีอะไรบ้างโอ้หลากหลายครับเริ่มจากแบบที่ไม่เสี่ยงเนี่ยไปลงทุนในพวกเงินฝากตั๋วเงินคลังตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ย เราก็มีกองทุนรวมประเภทหนึ่งที่ชื่อว่ากองทุนรวมตลาดเงินหรือว่า Money Market Fund ให้เลือกใช้นะครับ ขยับความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ Corporate Bond ของเอกชนนะครับก็จะมีกองทุนรวมตราสารหนี้ให้ใช้นะครับ ขยับความเสี่ยงขึ้นมาไปลงทุนหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็มีกองทุนรวมตราสารทุนหรือกองทุนหุ้น Equity Fund เนี่ยนะครับให้ใช้ อยากลงทุนทองคำสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆเช่นน้ำมันอย่างเงี้ยก็มีกองทุนรวมทองคำ Gold Fund กองทุนรวมน้ำมัน Oil Fund นะครับให้ไปลงทุนนะสินค้าเกษตรก็มีนะครับ อยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับตัวอย่างเช่นอยากจะไปลงทุน ใน อยากเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าอยากเป็นเจ้าของคลังสินค้าแล้วปล่อยให้คนเช่าเนี่ยไม่ต้องไปลงทุนทำเองก็ได้นะครับซื้อผ่านกองทุนรวมก็ได้เงินน้อยก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้นได้นะครับก็มีกองทุนรวมที่เราเรียกว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่า property fund ให้ใช้นะครับสังเกตว่าคือข้อดีมีเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางเลือกว่าหลากหลายมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเราก็มาทำความรู้จักกับกองทุนรวมมากขึ้นไปอีกนะครับเราจะคุยกันเรื่องของ NAV ครับ